เอาให้จับหนับกันไปเลยค่ะ เพิ่มช็อต สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ บ่ายๆอีกแล้วค่ะวันนี้ขับรถมาเพลียจังเลยง่วงมากนะคะ มาชลบุรีค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็ แน่นอนค่ะ เมื่อง่วงก็ต้องหาร้านกาแฟอร่อยๆกินกันใช่ไหม เราจะมาร้านธรรมดาก็ไม่ได้ มานอกพื้นที่ก็ต้องหาร้านสวยๆ นั่งจิบกาแฟอร่อยๆกันสักนิดนึงนะคะ ก็ไปอ่านรีวิวมาสำหรับร้านนี้นะคะ ร้าน wecottage Coffee and Potion นะคะ เขาบอกมาว่าที่นี่นะคะก็คัดสรรเอาทั้งตั้งแต่อุปกรณ์นะคะ แล้วก็วัตถุดิบต่างๆนะคะ มาเพื่อที่จะ ให้พวกเราได้ชิมกาแฟแสนอร่อยกัน และที่สำคัญค่ะ เขาบอกว่าบรรยากาศในร้านน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในร้านกันเลยนะคะ ว่าจะสวยอย่างว่าหรือเปล่าไปเลยค่ะ ดูทางเข้าร้านค่ะนะคะ ดูร่มรื่นมากเลยไปเร็ว ต้นไม้สวยงาม มันเป็นมุ่งพุ่งนะ หอม เอาให้จับหนับกันไปเลยค่ะ เพิ่มช็อต เดี๋ยวก็รู้ตื่นไม่ตื่น อันนี้ข้างล่างมันเป็นอะไรนะคะ
มันเป็นนมเจลลี่อะไรสักอย่าง
ถึงว่า มันแตกๆเป็นลายๆ
ตื่นเลยอะ
เป็นไงรสชาติอร่อยไหม
เดี๋ยวให้ลอง
กาแฟร้อนทานง่าย
อันนี้เป็นกาแฟที่ ร้อนแบบว่า
พร้อมทาน
พร้อมทาน พิกโกโล
กาแฟร้อนไม่ต้องเป่า
เดี๋ยวหมด ลอง
นี่ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะขนมหวานค่ะนะคะ
นี่ โอ้ยหอมอ่ะ หอมน้ำผึ้ง
ใช่ไหม ดูหน้าตาจริงจังในการกินมาก
ของหวานขอให้บอก สายหวานเลยอะ
หน้าตาไม่น่าให้
สายหวานมาก
นี่อ่ะลุยเลย
สตรอเบอรี่ก่อนเลยสายหวาน อืม ลองวัฟเฟิลกันนะครับ จะเป็นยังไง โปะหน่อยนึงโอ้โห อืม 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 อืมอืม กิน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  กินกินกิน อืม เฮ้ยอร่อย อืม อันนี้เป็นไง
ต้องอย่างนี้ มีวุ้น
เป็นไงครับ
นะคะก็บรรยากาศดูบรรยากาศในร้านนะคะสวยงาม
นี่ในมุมนี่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 มุม
โอเคเป็นไงบ้างคะพวกเราร้านสวยไหมนะคะก็เป็นหนึ่งร้านที่บรรยากาศดีๆนะคะแต่ก็ มีคอมเมนต์นิดนึงว่าสำหรับใครที่แพ้เกสรดอกไม้เนาะนะคะ ก็อาจจะเป็น ร้านที่อาจต้องการกบาดนิดนึงนะคะสำหรับใครที่แพ้เกสรดอกไม้นะคะเป็นโรคแพ้ก็ระวังนะคะ แต่ว่าบรรยากาศในร้านเนี่ยสำหรับใครที่ชอบกลิ่นดอกไม้อยู่แล้วนะคะ ก็จะได้ความละมุนของกลิ่นดอกไม้แห้งเนาะสวยงามมากนะคะ แล้วกลิ่นก็หอมด้วยและนั่งไปก็สบายนะคะ เหมือนได้อโรมาไปในตัวนะคะ แล้วก็รีวิวเรื่องกาแฟกันนิดนึงนะคะ ด้วยส่วนตัวเรากาแฟเนี่ยเป็นคนชอบกินกาแฟอยู่แล้วต้องถือว่าร้านนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งที่รสชาติกาแฟถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะคะเมล็ดกาแฟที่เลือกมากลิ่นนะคะ แล้วก็รสชาติถือว่าโอเคเลยนะคะ ส่วนขนมนะคะ ใครสายหวานก็อาจจะไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่สำหรับผมไม่ใช่สายเบเกอรี่เท่าไหร่นะ ก็ ให้7 เต็ม 10ละกันนะคะ แต่สำหรับกาแฟเนี้ยให้8 ถึง 9เลยนะคะสำหรับใครที่ชอบมาชิมกาแฟก็มาลองดูได้นะคะ นั่งสบายๆบรรยากาศดีๆนะคะ ก็ว่ากันไปอีกหนึ่งร้านผ่านไปแล้วนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบอยากให้เราไปรีวิวที่ไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ว่าอยากจะเชิญชวนให้เราไปชิมกาแฟที่ไหนบ้างนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะพลาดไม่ได้เลยนะคะ กดติดตามพวกเราด้วยนะคะ กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกดตุ้งติ้งตุ้งติ้งให้กับพวกเราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคลิปสนุกๆให้กับพวกเราได้ชมกันนะคะบ๊ายบายพบกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ